สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของงวดก่อนเนาะ75นะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตัววิ่งมานะคะ01ก็หลุดนะคะ55นะคะดีแต่เอาเบิ้ลเนาะเบิ้ลก็มานะคะ นี่นะคะถ้าใครได้ฟังที่แอดมินพูดนะคะรูดเบิ้ลใครชอบเบิ้ลนะรูดเบิ้ลก็จะได้เบิ้ลกันไปนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชม ของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี4 1 3 2 0 6นะคะ แอดมินให้เด่น3กับ2นะคะ เด่น3และเด่น2นะคะ เราก็มาเจาะ3กันนะคะก็จะมี30 31 34นะคะตัวเลขแอดมินก็ให้น้อยมากนะคะ โอกาสเข้านะคะยากเนาะพี่น้องเด่น2ก็จะมี20 21 24นะคะ อันนี้นะคะถ้าใคร ชอบนะคะก็อย่าลืมตามนะ32นะคะ แอดมินก็ชอบอยู่นะ32นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น10นะคะ ลืมเขียนนะคะหัวข้อ10 76นะคะ15นะคะแล้วก็14นะคะ แอดมินแถมนะคะ แถมนะคะ แถม60 90นะคะ เนาะ อันนี้นะคะใครชอบนะคะแอดมินขออนุญาตให้ตามอีกเป็น79นะเนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี11 33 66 นะคะ แอดมินลืมเอา 62 นะพี่น้อง ใครชอบ 62 กับ 29 นะตามได้นะ ลืมจริงๆนะคะพี่น้อง โอ้ยเนาะตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 76 67 นะคะ 12 21 34 43 นะคะ แล้วก็จะเป็น แอดมินรู้และแอดมินหลุดตัวเลขที่เยอะมากเลยที่แอดมินไม่ได้เอานะ 2552 นะคะ ก็ไม่ได้เอานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ 1 2 3 4 ใครชอบก็ตามได้แอดมินไม่เขียนแล้วนะคะ เพราะเขียนก็จะเยอะไปนะคะ 2 3 4 คู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 10 อาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า